มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับสวัสดี มากมายสวัสดีไก่ทองลืม นี่นะครับ เมื่อคืนไปหากบมา
ไปหาที่ไหน
ไปหาที่ตลาด นี่นะจ๊ะกบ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 ตัวกำลังสวยเลย
ตัวใหญ่ๆ
โอ้ย นี่เราจะมาทำ
วันนี้เราจะทำ
ทำอะไร
ยำกบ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 
อืม เดี๋ยว เราล้างกบก่อน นี่มันเลือดนี่พวกนี้เมือกอะไรพวกนี้เราล้างก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเรา กลับมา สักครู่ ครับผม ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ไก่ที่เราไปล้าง
ไก่ไหนกบ
อ้อเหรอ เอามาต้มตัว
ดูตัว
ตะไคร้ หอมแดง ต้นหอมแล้วก็หอมไปเรื่อย พริกสดสองรอบแล้วก็ พริกเผา มันเป็นแบบนี้นะครับ
ที่ขาดไม่ได้
อะไรอ่ะ
มะม่วง
เอามะม่วงหมดไปแล้ว
อ๋อ
เอางงงง
แล้วก็เราก็ลืม
ที่จริงมันจะมีใบสะระแหน่ด้วยนะ แล้วมันแล้วแต่ครับเพราะว่า ผมบอกแล้วว่า
เราหาไม่ได้
อยากใส่อะไรก็ใส่มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่แค่นั้น
มี
จบ
มีเท่าที่ใส่
ครับเดี๋ยว กบที่เราเอาไปต้ม เดี๋ยวเราจะเอามาแกะเนื้อ แล้วเราจะเอามายำ เดี๋ยวทุกคนมาดูตอนยำ จ้า เอาละ
อ้าว
เดี๋ยวพอดีอ่านอันนั้นอยู่ เพื่อนทักมาครับ วางโทรศัพท์ก่อน
มา
นี่นะจ๊ะ หลังจากที่เรา แงะกบไปแล้ว
แฮะ
เงาะ
แงะ
แกะ เอา
<laughs>
มั่วอะไรทีนี้ เราจะไปยังไงอ่ะทีนี้ มุกมันจบไปลงอ่ะ
แกะนั่นแหละถูกแล้ว
โอ้ นี่ครับ เรา
<laughs> เราเล่นเองก็กำเอง
มันตบไม่ลงไงมุกนี่ หลังจากที่เราทั้งแพะทั้งแงะทั้งเงาะแล้วกบ
แกะ
ครับผมนี่นะครับ นี่แหละ เรามีอะไรแล้วก็ใส่ไป โอ้ติดเราเสียดายติดติดติดขอบ ติดขอบติดขอบ มะม่วง เราใส่ไปเลย นะครับมะม่วงเราใส่ไป อันนี้เรา ซอยพวก เดี๋ยวเดี๋ยวนะเรายังไม่ใส่เดี๋ยว ใส่พริกเผาก่อนดีกว่า
อืม
ตบตูดไปไม่ง่าย เราใส่พริกเผาสำคัญนะครับพริกเผาเนี่ย บอกให้ ใส่สักสามช้อนไป เสียดายอีกครับขูดได้หมด
อือฮึ
มันขูดให้หมดครับ ผงชูรสแล้วแต่นะครับ ใส่ไปเลย นี่เกลือนิดหน่อย ดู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 ท่าใส่เกลือนี่ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เนี่ยทำกันเลยทำมั่ง โอ้ อาหารเฉยนะจ๊ะ นี่ครับ หอมแดง ตะไคร้พริกสด
ใส่ลงไป
โบกเข้าไป ใครอยากใส่ไปไหนใส่ไปเลยครับ บอกแล้วบอกไปตั้งหลายคลิปแล้วมันอยู่ที่ ตัวของท่านเอง จะอร่อยหรือไม่อร่อยมันอยู่ที่ตัวท่านเองครับ จะอร่อยหรือไม่อร่อยมันอยู่ที่ตัวท่านเองครับ น้ำตาลสักนิดนึง น้ำปลา แล้วก็ ต้นหอมกับ ผักชีไปเรื่อยที่เรา ซอยยิ่ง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 ไปครับ
หั่น
อ๋อเหรอ
ซอยคนละซอยอีกแล้ว
อืม
นี่
นี่ครับหลังจากที่เรามนุษย์ไปแล้ว
คนไป
อ่าครับผมขอบคุณครับห้าบาทสิบบาทบอกแล้วเราเล่นหมดแล้ว นี่แหละครับ ยำกบ
นี่ สีสัน
สุดติ่งกระดิ่งแมวครับบอกให้ กับข้าวมื้อเย็นๆมื้อเที่ยง
เดี๋ยวเรา
นี่ครับ
มันจะเป็นกับแก้ม
ก็ได้
สายเมานี่ห้ามพลาดเมนูนี้
แล้วก็ โรยไปครับ
นี่แหละ ถ้าใครมีสาระเน่ก็ใส่ได้นะคะ
ที่จริงมันก็ต้องใส่สะระแหน่แหละครับ
ใช่แต่เรามัน
เราหาไม่ได้ครับ
หาไม่ได้เราก็ใส่แค่นี้
ทีนี้เราจะ กินละทีนี้ครับผม
ชิม
ไม่ชิมแล้วครับ เรากินอย่างเดียวแล้วครับ จัดหนักเลยครับ
เป็นไงมั่ง อย่าบอกเลยว่า เหนือคำบรรยาย
อ้าวน้องลองมาชิม
มา เดี๋ยวเราจะชิมมั่งนะจ๊ะ
ดูตากล้องของเรานะครับ
มา ชิมมั่ง เดี๋ยวเรา ต้องหาตอนใหญ่ๆก่อน
โอ้เป็ด ใช้ได้สุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวครับนี่ไงตากล้องของผมนะครับ
อืม อร่อยนะ ไม่ใช่ไม่อร่อย อืม อืม
คลุกเลยกับข้าวแบบนี้
แซ่บ แซ่บมาก
สุดติ่งจริงๆครับผม
อืม
นี่ครับ
ชิมอีกก็ได้อ่ะ
นี่นะครับ
อืม อืม
ยำกบครับ
อืม ชิ้นใหญ่มาก
นี่ครับ
อืม เหมือนที่เขาขายอะทำเหมือนที่เขาขาย
สุดยอดครับ ใครอยากกดติดตามกดติดตามได้ครับกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
ครับผม มันมีเพื่อน เพื่อนผมทักมาว่า ขอเมนูไก่อีกแล้วว่าไก่ทำอะไรได้อีก
ใช่
เดี๋ยวเราต้องเจอกันครับ ไก่กลับมาแน่ครับ
ฝากด้วยนะคะ ช่องกับข้าวแบบบ้าน
นู่นนะครับ ครับผม ฟาร์มไก่ตอนนี้ไก่โตแล้วนะครับเดี๋ยวเมนูไก่กลับมาครับผม
ๆใช่
อย่าลืมนะครับ
ค่ะ
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ